สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ myyouis นะคะ วันนี้หยกจะมาทำการทดลองคือหนึ่งคือ จะเป็นยังไงถ้าเราเอาปืนไปยิงผอ.แล้วเราอ่ะ ให้ผอ.วิ่งหนีไป ถ้าเรายิง1นัดผอ.จะวิ่งไปที่ไหน ทุกคนเพิ่งรู้ไหมทุกคนรู้ไหมพอเวลาเรายิงผอ.1นัดผอ.มันจะไม่วิ่งที่สถานีตำรวจแต่ผอ.จะวิ่งไปที่นึงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวหยกจะพาเล่นเกมไปเราเข้าเกมกันเลย ตัดมาตอนเข้ามาเริ่มแล้วนะ
มาถึงก็ปิดประตูแล้ว ตัดแล้วปิดหนักนะเนี่ย ยายให้ดึงออกลงมาลังอะไรมาไม่รู้เนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นนะแม่ เมื่อกี้นะคะแม่เรียกเฉยๆนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยเพราะเราเข้าเกมไปแล้วนะเดี๋ยวเราอะ
ทำไมน้ำไม่เข้าตู้เย็นไว้ให้แม่กินน้ำเย็นบ้างหยกนะ
ก็อยู่
มาทีไรน้ำเย็นหมดทุกที เนี่ยน้ำแข็งใส่ยายเนี่ยเย็นมาตลอดทางนะ
ก็คือ โอเคเราไปยากุซ่ากันเลยนะไปเอาอาวุธก่อนนะทุกคน
กินก็มา
แต่ตอนนี้หยกลืมเปิดยังลืมตั้งค่าเอาคาออก <laughs> ตายแล้ว
ใส่จะกินก็มากินนะ
จริงเหรอ
เออไม่รู้ของใครของใคร
แม่ซื้อร้านไหนอ่ะ
ยายมึงซื้อ
เอา <laughs> ยายซื้อร้านไหน
รู้
โอเค หยกว่าอีกนานเลยกว่าเราจะหยิบอาวุธเจอนะเช็คหยกก็ต้องเช็คแบตไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแบตหยกเพิ่งมี 3% ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพออัดคลิปได้วันนี้หรือเปล่านะสู้ๆนะทุกคนเพราะว่าแบตหยกไม่ค่อยมีเยอะ หยกก็ต้องทำคลิปนี้ให้ได้นะก่อนที่วิดีโออ่ะเราจะไม่สามารถอัดได้นะ อันหยกตั้งค่ายากุซ่าออกนะทุกคน จูบครับจูบหยิบของครับ เราก็จะเอาเนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการคือปืนเล็กค่ะทุกคนไปให้ผอ.นะ โอเคจากนั้นเราจะไปสคูลแดนเลยนะ แต่ว่า ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มันเวลากี่โมงแล้วทำไมเวลาถึงไม่เคลื่อนที่เพราะว่าหยก stop clock ไว้นะขี้เกียจให้เวลามันเคลื่อนที่อ่ะคุณครู teacher ชอบมาหยกก็ต้องติดเอาแต่ถ้าเราติดตั้ง teacher ออกมันคือการเอาผอ.ดอกด้วยนะทุกคน จะ ไม่มีเน็ตแม่ <laughs> จากนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเรารอจังหวะก่อนนะ หยกอยากให้พวกมันนั่นหยกขอตั้งค่าเอาบอยโกออกเลยขี้เกียจ จากนั้นเราก็จะเอาปืนอะยิงผอค่ะ สมมติว่าเรายิงผอหนึ่งนะใช่ไหมผอมันไม่วิ่งไปสถานีตำรวจหรอกค่ะทุกคนแต่ผอจะไปที่ หนึ่ง เราก็จะรอผอวิ่งนะผอจะวิ่งไปที่หนึ่งนะไม่รู้ไปที่ไหนนะทุกคน แล้วก็รอผอวิ่งมาเลยนะทุกคน สมมติว่ายิงหนึ่งนัดผอวิ่งมานะทุกคน โห จริงๆแล้วผอ.ไม่ได้วิ่งไปสถานีตำรวจนะทุกคนดูดีๆผอ.มาทำอะไรบางอย่างนะ อยู่เฉยๆนะผอ.
ทำอะไรส่งแม่
นี่เฮ้ยค่ะทุกคนผอ.มายืนอยู่ตรงนี้ผอ.มายืนหน้าร้านซูชิบาร์นะทุกคนหรือว่าอีกสถานที่หนึ่งแหละคือตรงข้างๆร้านซูชิบาร์ เดี๋ยวทำไมผอ.มายืนอยู่นี่ทำไมผอ.ไม่ไปสถานีรถทำไมไม่ไปสถานีตำรวจโดยตรงเลยเฮ้ย ถ้าเรายิง1นัดมันไปสถานีตำรวจเลยนะทุกคน <laughs> นี่ค่ะแล้วทุกคนงงไหมทำไมผอ.ถึงมายืนอยู่นี่ หยกไม่เข้าใจ <laughs> เหมือนแบบผอ.มาหลบตรงนี้อะผอ.ไม่ไปสถานีตำรวจเลยอะ ใครงงมากก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไว้นะว่างงไหม <laughs> หยกก็งงเหมือนกันค่ะผอ.มายืนอยู่นี่ใครงงช่วยคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย